อยู่คนเดียวด้วยครับพี่ ดูดูดูมีเถียงมีเถียงครับมีเถียงครับโอ้ย ไม่มันก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับโอ้ย โอ้ยโอ้ยมุดมุดมุดมีเถียงมีเถียงโอ้ยสู้ไปคนเดียวเลยครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอเก็บสายแป๊บนึง วันนี้ใช้คัน Ryoko โซนทัวร์นาเมนต์นะครับ สักครู่ครับอยู่คนเดียวครับฉุกเฉินมากเลยครับวันนี้เจ้าเบนซ์ไม่มาครับดูครับดูครับโอ้ยมีเถียงมีเถียง มีเถียงมีเถียง กินลาพาร่าขาวแดงเลยครับวันนี้ซื้อมาจากร้านพิยุทธตัวไม่ใหญ่ครับวันนี้แต่ว่าแต่ว่าดูเถียงครับดูเถียงโอ้ยปลาบ่อครับ ปลานาดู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 โอ้ย ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาโอ้โห ดูครับดูดูดูกินลาพาร่าขาวหัวแดง ครับโอ้มีเถียงครับมีเถียงครับ <sighs> แน่ใจครับดู Ryoko โซนทัวร์นาเมนต์นะครับ คันนี้นะครับ เจ็ดจุดหก ฟุตครับ เจ็ดจุดหก ฟุตโอ้ยมีเถียงอีกรอบนึงครับอืมมันครับมันมันวันนี้ ดูครับอืมยิ้มกริ่มมาแต่ไกลเลยครับมีเถียงมีเถียง ตัวนี้ก็น่าจะ สองโลนิดๆนะครับ เราจะเล่นต่อหรือว่าเราจะเอาขึ้นครับ มันคงไม่เถียงแล้วนะครับเอามีเถียงครับมีเถียงมีเถียงอืม ยังจะมาเถียงอยู่นะครับโฆษณาคันเลยครับคัน Ryoko จากร้านพิยุทธนะครับ สมาฟิชชิ่งช็อประยองครับสมาชิกท่านใดในชมรมตกปลาจังหวัดระยองสนใจซื้อหาเลือกคันช้อปปิ้งนะครับไม่ว่าจะเป็นเหยื่อปลอมกบสมาฟิชชิ่งนะครับที่ร้านพิยุทธมีขายครับมีจำหน่ายครับราคากันเองนะครับ สำหรับเพื่อนๆสมาสมาชิก ชมรมตกปลาจังหวัดระยองนะครับ อือหือ เข้าไม่เต็มครับวันนี้ ตะขอเบส สี่ เอ็กซ์ ครับ จะมีก๊อกสองไหมครับ อยากจะเห็นเหลือเกิน อยากจะเห็นเหลือเกินครับ ตีไปสองไม้เองครับ <coughs> มาครับมาครับ มันจะขึ้นหรือไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นครับโอ้โหลายพลอยเลยครับ แม่เจ้า แม่เจ้าจะเอาขึ้นที่ไหมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับสองนาทีครึ่งแล้วขอบคุณครับเพื่อนเพื่อนสมาชิกจังหวัดระยอง